เป็นรายแรกนะที่ขุดเอานี่เนาะ
เออ
เฮ้ยเป็นรายแรกเลยนะ
รายแรกได้ขุดเอา
เฮ้ยเราเอา เครื่องดื่มมาไหมเนี่ย เดี๋ยวเอาเครื่องดื่มให้คนเก่งเนี่ยอะ เครื่องดื่ม ครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะโอ้ขุดเอาเนาะ
ครับ
แม่เขาเอาแต่รถไถมาดุดเอา มันส่วนมากเขาก็ขุดเขาก็ลอกออกมันบ่
ครับ
เขาลอกขุดออก แต่ว่ามันห่างหรือว่ามันมัน
ไม่มันมันห่างก็เลย
มันเสียชีวิตมันบ่
มันมันมันสิบ่คุ้มกับค่าจ้าง
โอ้บ่คุ้มแล้ว
ค่าจ้างลูกเบิดนี่ก็เจ็ดร้อยเหรอ
มันที่แรกมันทีที่อยู่ใช่ไหมแล้วคราวนี้มัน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 ตายเนาะ
มันตาย
เออปุ๋ยเจ้าบ่ฮอดบ่ บ่
ของเพื่อนกูแล้วของไอ้โป้ย
ฮะ
ของไอ้โป้ย
ใส่
อันนี้
อันนี้ควายป้อยเหรอ
<laughs>
เอ้าพ่อจ้างเจ้าวะ
เราขายให้
อ๋อ
เราเอาให้ค่อยขุดเราบ่เอาเรา
อะไรนะ
เราบ่เอาเราแล้วให้ค่อยขุดเอา
บ่เอ้าคนนึกว่าของเจ้าเด้นี่
บ่แล้วค่อยโป้ย
เออสมพ่อเพิ่นว่าประเทศสวนมันนี่นะสวนมันเพิ่น
เออนี่แหละ
ปุ๋ยก็บ่ใส่
บ่ใส่หญ้าก็บ่ฆ่า
เออ สมควรสัน
โอ้ย
บัดนี้ ขายราคาเท่าไหร่บัดนี้
ราคาโล บาทแปดสิบตังค์
เอาถ้าเจ้าขายได้เจ้าแบ่งให้เพิ่นบ่นี่จะได้
จะแบ่งให้เพื่อนนะ
อ๋อพูละครึ่งบ่
ยักน้ำเพื่อนถามเพื่อนก่อน
<laughs> นึกว่าสวนผู้ใดสวนไอ้โป้ยบัดนี้ เออมันปลูกไว้ทิ่มซื่อๆมันก็ได้ซ้ำนี่ละ
เออ
อือฮึ เอาเอา
อุ้ย
โอ้ย
เนาะนี่ก็ได้
มันสิได้พอจักโลเด้บาดนี้
นะ ละจากรถยังไม่ได้มือนี่
อืม ขุดมันนี่ใช้เวลาจักมือนี่ปอดหัวใหญ่เนาะ
มึงรู้ จะเสียมือเดียวได้นี่ คักบ่คง
เออนี่โลกว่าบ่
<laughs>
น่าจะประมาณโล
ประมาณโล
โลเนาะโลนึงเนาะได้อันนี้ก็ได้บาทนึงแล้วเนาะ
ครับ บาทแปด
บาทเท่าไหร่ก็
บาทแปดสิบตังค์
บาทแปดสิบตังค์เกือบสองบาท
อืมเกือบสองบาทแล้ว
เออก็ได้อยู่ได้สนะนั่นก็จะได้เกือบสิบบาท <laughs> ก็จะได้เกือบสิบบาทอยู่แต่สัน เออนะ เอาตัวมีหัวก็มี
มันขาดต้องขุดเอา
ปะโถ เอา
นี่หัวมันก็ได้
เออหัวซ้ำนี่แหละ ปลูกเฮ็ดหยังก็ว่าสันนะปลูกถิ่มซื่อๆ ก็ว่ามันคักนั่นแหละเนาะ
เออมันขาด
โอเคโอเค ขอท่าอยู่ดอกนี่
ได้เลย
นี่เด้ตัวใดก็ได้อยู่เด้เนาะ เออโถ
ส่งต้นมาให้แล้ว
นี่ก็มันบ่ได้ดอก เอาต่ออีกต่อ โอ้ย เอาเอาบาดนี้
มันเป็นหนูหัวน้อย
อืมได้อยู่ เอาลกเอา
อืม
โอ้ยเนาะ โกยเอา โอ้ เฮ็ดถิ่มไว้ซื่อๆตัวนี่
มา อืม
เอานี่ขุดเออไป หมดนี่พอได้สามร้อยบ่
ได้เบิดสวนนี่ มันก็แม่นบ่เบิดสวนสามร้อย
มันก็สิได้อยู่แล้วเนาะ
ได้อยู่ดอก
แต่เจ้าก็มั่นเนาะขุดเอาเนาะ
เออมันเป็น
เออ บ่ได้เกี่ยวข้าวบะ
บ่ได้เกี่ยวเข้าคนยังบ่สุก
ข้าวยังไม่ทันสุก
รอเขาจ้างยังไม่ไปจ้าง
เออ โอ้ แค่ขุด เช้าๆที่นี่นะคะ มาแต่วัดแต่วาแวะมา
มาแต่วัด
แม่นค่ะ ทำงานทำงาน นี่ขาดจ้อย โอ้ขุดบดมือนี่เบิดบ่มันนี่ขุดเบิดบ่
จ้างชาวเบิดนั่นแหละเดี๋ยวเขาก็มาอีกสองคนครับ
อ๋อสองสองสองคนพูนนะ
ครับ
อ๋อ
รถไถกำลังมา
โอ้รถไถกำลังมาเอารถไถมาพร้อม
เอารถไถมาสเก็ตใส่ดิ
โอ้รถไถยังคักเลย
ครับ
รถไถใหญ่นะบะ
นะรถอีแต๊กนะ
<laughs> บัดนี้ได้ยืนร้อยกิโลบะ
อืม
โอ้ โอเคนะคะ จะหน่อยรถไถเพิ่นมาเพิ่นวะ อันเพิ่นก็ได้กองหนึ่งสองกองเอ้า เฮ้ยได้สามกองพู กองละห้ากิโลสิบกิโลค่ะ คือสิหมดมือแล้วเนาะมันนี่
เบิดมือแล้วมันนี่ เน้นอัพ
ขุดเอาลกลกลกอึบหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
มันใหญ่ปะ
ใหญ่แห้ง ดึกขึ้น อ่ะดึกขึ้นอีก แต่ดินมันก็ร่วนอยู่เนาะ
อืมดินเพื่อนอยู่
ดินไม่ดินไม่แข็ง เอาให้งามที่สุดบ่ เอ้ยหัวใหญ่อยู่เด้นี่
อืม
เออเขาท่าอยู่
การอยู่
เออได้อยู่
ตบต้นอยู่แล้ว
เฮ้ย โดนรถไถกำลังมาพุ่น เก็บแล้วบัดเนี่ย ได้ลายแล้วบะ สองกระปุก หมดนี่ได้เยอะพันหนึ่งบาทนี่ <laughs> โอ้กินเหล้าเบิดเพิ่นวะ ให้เบิ่งเพิ่นจักหน่อยกัน อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันจักปีละปีนึงเหรอเนาะ
สองปีครึ่ง
อันนี้สองปีครึ่งเหรอคะ ป้าด
จะปีก่อน
อ้าว
ตั้งแต่ปลูกบ่เคยกู้
<laughs> ตั้งแต่ปลูกบ่เคยกู้ สองปีกว่า เออ ถ้าปีนึงคือสิบ่เป็นหัวไปได้เนาะ เพราะว่ามันไม่ได้ปุ๋ย ปกติเขาปลูกแค่จักจักเดือนค่ะ เก้าเดือนมันก็ได้แล้ว อันนี้สองปีกว่า
ย่างคานนี่ซื้อเนาะ
ยางผ่านจะเสยปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่
เออปลาหมึกเพื่อเอาบ่งามบ่
ค่ะป้างามอยู่ได้นี่ ป้างามอยู่
มันมีแต่อยู่เลาะนี่ละ
เออเลาะๆนี่
ทั้งไก่ก็เอาบ่ได้มันเน่า
อ๋อ มันเน่าเนื่องจากว่า
น้ำ
น้ำ
เหลือง
เออดินเหลืองก็เน่าปะจ๊ะ เออเนาะ พอได้เงินกับกาแฟ <laughs> ย่างค่ะ ไปแล้ว ทำงานก่อน งานหลาย อุ้ยเนาะ เขามาเก็บมัน ส่วนเรามาเก็บประสบการณ์ หมุนล้อก่อน ไกลโค้งมากเลย โอ้รถเก็บมัน โอเคนะคะ บุกป่าบุกป่า เยอะเยอะเยอะ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามมาทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ติชมกันได้ สวัสดีค่ะ